สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังกันอีกนะคะ เอ๊ะ นิทานเรื่องอะไรคะครูพึ่ง
เรื่องช้างน้อยเอ็ดดี้กับแอปเปิลของโปรด แล้วช้างน้อยเอ็ดดี้กับแอปเปิลจะเกี่ยวข้องกันยังไง และเรื่องราวจะสนุกแค่ไหน เราไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
นิทาน เรื่อง ช้างน้อยเอ็ดดี้กับแอปเปิ้ลของโปรด
เธอชอบกินแอปเปิลไหมจ๊ะ รู้ไหม ช้างน้อยเอ็ดดี้ชอบกินแอปเปิลที่สุดเลยนะ
เฮอร์บี้ก็ชอบแอปเปิ้ลเหมือนกัน
กูฟี่ก็ชอบกินเหมือนกัน
ต้นแอปเปิลของลุงเบนกำลังออกลูกเต็มต้นเลย เป็นแอปเปิลสีแดงหวานกรอบเสียด้วยสิ
โอ้โห น่ากินจังเลย เราไปเก็บแอปเปิลกันเถอะ
จะเก็บได้อย่างไรล่ะ ลูกแอปเปิลอยู่บนต้นสูงขนาดนั้น พวกเราเอื้อมไม่ถึงหรอก
แต่ช้างน้อยเอ็ดดี้มีวิธี
ไปยกโต๊ะตัวเก่าตัวนั้นกัน
แล้วทั้งหมดก็ช่วยกันยกโต๊ะเก่าตัวนั้นมาวางใต้ต้นไม้ จากนั้นช้างน้อยเอ็ดดี้ก็ปีนขึ้นไปยืนบนโต๊ะ
เอื้อมถึงหรือยังจ๊ะ
เอื้อมถึงยังจ้าช้างน้อยเอ็ดดี้
ยังเอื้อมไม่ถึงเลยจ้า
แล้วช้างน้อยเอ็ดดี้ก็คิดออกอีก
นั้นไปยกเก้าอี้เก่าตัวนั้นมาดีกว่า
แล้วทั้งหมดก็ช่วยกันยกเก้าอี้เก่าตัวนั้นมาวางบนโต๊ะเก่า ช้างน้อยเอ็ดดี้ก็ขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ แต่ก็ยังเอื้อมไม่ถึงลูกแอปเปิลอยู่ดี ช้างน้อยเอ็ดดี้พยายามคิด คิด คิด แต่ในที่สุดก็คิดออก
เฮอร์บี้ ขึ้นมาบนนี้สิ
เฮอร์บี้ปีนขึ้นไปบนโต๊ะ ปีนขึ้นไปยืนบนตัวช้างน้อยเอ็ดดี้ แต่ก็ยังเอื้อมไม่ถึงลูกแอปเปิลอยู่ดี
กูฟี่ ขึ้นมาบนนี้สิ
อุ๊บ กูฟี่ขึ้นไปยืนบนตัวเฮอร์บี้ เฮอร์บี้ยืนบนตัวเอ็ดดี้ เอ็ดดี้ยืนบนเก้าอี้ และเก้าอี้ตั้งอยู่บนโต๊ะ ลุงเบนได้ยินเสียงเอะอะนอกบ้านจึงออกมาดู
ใครมาขโมยแอปเปิ้ลของฉันน่ะ
ช้างน้อยเอ็ดดี้ตกใจมาก จึงลื่นตกเก้าอี้ เก้าอี้ก็เลยหัก โต๊ะก็เลยพัง ช้างน้อยเอ็ดดี้ตกลงมา
โอ๊ย
ฮิปโปเฮอร์บี้ตกลงมา
โอ้ย
และแพะกูฟี่ก็ตกลงมา
โอ๊ย
โอ้ย
พวกเราขอโทษนะครับลุงเบน
พวกเราทำผิดไปแล้ว
ใช่ พวกเธอทำผิดจริงๆ ถ้าพวกเธออยากได้อะไร ก็ขอเจ้าของเขาดีๆสิ เอารับไปสิ ลุงให้แอปเปิลนะ
ขอบคุณมากนะครับลุงเบน
อ้ำอ้ำอ้ำแอปเปิลนี้อร่อยที่สุดเลย
สนุกกันไหมคะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราควรมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อตัวเองและผู้อื่นนะคะ ไม่หยิบของคนอื่นนะคะ ก่อนได้รับอนุญาต
ถ้าเด็กๆอยากได้อะไรควรทำยังไงคะ เราต้องขอเจ้าของก่อนนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูมาส่งเด็กๆเข้านอน นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ